นี่คือพัดลมตัวที่แนะนำเอาขึ้นภูกระดึงเป็นอย่างมากจากพาน้องไปทดสอบมาแล้วใช้แบบแทบจะไม่พักทั้งตอนเดินขึ้นแล้วก็ตอนเดินลง
หลัง คือ
แล้วก็ยังใช้เป่าผมอีกสามแล้วเป่าหัวจนแห้งเลยจ้า
ลง คน ตัวอื่นจากการคิด
คำนวณวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็คือไม่รอดเพราะว่าน้องแรงไม่พอเราต้องการความแรงทั้งตอนเดินขึ้นตอนเดินลงเล่นตอนเดินเที่ยวเราต้องการลมที่แรงมากเป็นการแบกขึ้นแบกลงที่ไม่เสียดายแรงเลยสักนิดลองตัวไหนก็ยังไม่แรงเท่าน้องตัวนี้อันนี้ของดีมเป็นรุ่น
ไม่รอด ตอนเดิน เป็น เดียว อันนี้
ห้าพันแอมแรงสะใจแล้วแบตคือไม่ได้ชาร์จถ้าใครคิดว่าจะใช้ระหว่างเที่ยวด้วยแล้วจะสระผมทุกวันพาที่ชาร์จไปด้วยเลยจ้าการจ่ายหลักพันที่ไม่ผิดหวังไม่เสียดายเงินเลยทุกวันนี้ยังใช้นางอยู่ถึกทนแรงต้องยกให้เขาแบรนด์นี้แบบของเขาดีจริงๆใครไม่ไหวจะแบกแบรนด์นี้เขามีแบบตัวเล็กด้วยแบบสีชมพูน่ารักน่าเอ็นดูแต่ถ้าจะเป่าผมด้วยยังไงก็แนะนำเป็นตัวนี้เพราะมันใช้แทนไดร์เป่าผมได้
นาง เลย แนะนำ เป็น ไม่ อึด เขา แต่ถ้า แบ แล้ว จะ แต่ตัวเล็กมันเล็กไปมันไม่พอ
อีกสิ่งที่อยากแนะนำคือแป้งตัวนี้แก้คันตัวอะไรกัดก็คือทาแล้วดีขึ้นเลย
ดีนัก แถมคลิปน้อง
ความขี้สงสัยสองตัวไปเที่ยวกันให้สนุกเด้อกระดึงไปกี่รอบก็ไม่เคยพอก็จ้างลูกหาบนะเหนื่อยอย่าขนเลย
ตัว ภู ของ